โยมแม่ผมแม่อุปถากแม่ฮักแม่แพงกันเนี่ย แกก็โทรไป50กว่าสายอ่ะ ผมก็เลยสงสัยเอ๊ะมันน่าจะมีเรื่องแล้วนะผมก็เลยเปิดวาจาวันนั้นนะที่วันที่19ออกพรรษาไงพี่ ผมมาประชุมเพลิงหลวงพ่อวันที่21ตุลาผมต้องรีบตีรถกลับไปเตรียมงานที่บ้านเพราะว่าความตั้งใจของผมเนี่ยคือออกพรรษาแล้วผมจะมานิมนต์หลวงพ่อเนี่ยไปที่บ้านผม
ประชุมเพลิงที่ไหน
เพราะหลวงพ่อฮะ
ประชุมเพลิงที่ไหน
ที่วัดเชิงดอยเทพรัตน์ที่วัด น้องชายท่าน แล้วก็วัดครูบาอาจารย์ท่านหลวงปู่คำฟองมิตรภานีไง
อ๋อ อืม
เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อปีชาท่านเคยบวชตั้งแต่ท่านเป็นเณร แต่ว่าน้องชายท่านน่ะบวชตั้งแต่เป็นเณรก็บวชยาวเลยจนทุกวันนี้ยังไม่สึก
อืม
ไม่สึกยังไม่สึก
อืม
พระอาจารย์ไพรัตน์อยู่วัดเชิงดอยเทพรัตน์เนี่ย วัดที่ในหลวงมาหาหลวงปู่คำฟองมิตรภานีที่นั่งอยู่บนโขดหินเนี่ย
สกล สกลนี่นะ
อ่ะฮะ
อ๋อ
แล้วก็มีไอหินแกะสลักเป็นพระพุทธรูปโบราณ ยุคทวารวดี วันหน้าพี่แวะไปก็ได้เลยผาแด่นไปนิดนึงมันจะมีป้ายเขียนบอกอยู่
อืม ครับ
วัดเชิงดอยเทพรัตน์
อืม
นั่นคือ ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อปีชา หลวงปู่คำฟองมิตรภานีชื่อท่าน
อืม
ผมตั้งใจนะปีนั้นผมเข้าจำพรรษาผมปิดวาจาด้วยไม่พูดไง3 เดือนออกพรรษา แล้ววันที่11นี่แหละหลวงพ่อมรณภาพเวลา 11 นาฬิกา วันที่11ตุลา พรรษาที่11ของท่าน คือการบวชพระไงพรรษาที่11แต่ว่าท่านสำเร็จธรรมตั้งแต่ท่านยังไม่ได้บวชพระยังเป็นพระขาวอยู่ท่านก็มาอยู่นี่แหละบวชอยู่ภูค้อเนี่ย
เออ อืม
หลายถ้ำหลายจุดที่ท่านไปอยู่ไปภาวนานะท่านสำเร็จธรรมตั้งแต่เป็นพระขาวแล้วท่านถึงมาบวช
อืม
พรรษาที่11วันที่11เวลา 11 นาฬิกาเนี่ยท่านมรณภาพ แล้วก็ไปประชุมเพลิงวันที่21ตุลา24ตุลาเนี่ยผมต้องอัญเชิญปู่ศรีโทย่าศรีปทุมมาเนี่ยขึ้นแท่นหน้าบ้านผมไง ผมมาประชุมเพลิงหลวงพ่อเสร็จผมก็กลับไป ไปเตรียมงานก็ยังเล่า ขออนุญาตครูบา ที่รู้จักกันที่นี่แหละบอกโอ้ยผมอยู่ด้วยไม่ได้นะครับเพราะว่าผมต้องไปกลับไปเตรียมงานที่บ้าน เพราะว่าผมตั้งใจจะนิมนต์จริงๆพรรษานี้ผม ออกพรรษาแล้วผมตั้งใจจะมานิมนต์หลวงพ่อ ให้ไปเหยียบที่บ้านเพราะว่าหลวงพ่อยังไม่เคยไปหลวงพ่อปีชายังไม่เคยไปบ้านผมไงที่หนองคาย
อ๋อ อ๋อ
จะนิมนต์ท่านไปนี่แหละ ท่านก็มามรณภาพก่อน มาสร้างก่อนที่ผมจะมาผมมาปี49ผมมาอยู่ที่นี่นะปี
อืม ครับครับ
49วันที่6พฤษภาผมมาครั้งแรกผมจำได้เลย
ตอนนั้นหลวงพ่อบวช
ผมไม่ได้ขึ้นมานี่นะครั้งแรกผมเขาพาผมขึ้นผาขาวก่อน
อ๋อ
พ่อครูบาอามแหละเจ้าคำเนี่ย
ถ้ำ ครับ
พาผมขึ้นผาขาวไปคารวะที่ผาขาว ถ้ำผาขาวอะที่หลวงปู่สอนอยู่นะ
ครับ
พอมันยกขันห้าขันแปดมันสวดนั่นแหละ ผมนี่น้อม ไปเลย เพราะภาษาที่เขาสวดอะมันมีหลายภาษาแล้วมันดึงจิตดึงใจผมให้ผมไปตกภวังค์แล้วก็ ย้อนไปในอดีตเลยอะ
อืม
พอสวดที่ผาขาวเสร็จมันก็พาเดินผมเดินจากผาขาวเนี่ยเลาะตามเนี่ยทางเดินภูเขาเนี่ยมาเนี่ย ผ่านผาย่านางจนมาถึงผาแดงเนี่ย ผาแดงมาถึงสำนักสงฆ์ถ้ำฤาษีเนี่ย วันที่6 พฤษภาผมยังจำได้
อืม
เพราะตอนนั้นน่ะผมตามหลวงพ่อมหานนทเสนมาเพราะว่า หลวงพ่อมหานนทเสนเนี่ยท่านอยู่พระธาตุเชิงชุม ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ที่อยู่วัดพระธาตุเชิงชุม ท่านไปเจอผมตอน ปลายปี 48หลังจากออกพรรษานี่แหละท่านไปทำกิจตอนนั้นผมพาพระจากบ้านค้อบ้านยาวัดป่าธรรมรังสีที่บ้านค้อบ้านยาเนี่ยไปซื้อที่ติดกับวัดถ้ำกองเพลหลวงปู่ขาวนาลโยสร้างวัดพอดี
ครับ ครับ
แล้วท่านก็ไปกิจเขานิมนต์ท่านไปกิจไปสวดบอกเขตเพื่อจะทำวัดนี่แหละ ท่านเห็นผมท่านก็เลยถูกชะตากับผมท่านก็เลยสั่งผมว่าแอดไปอยู่กับ หลวงพ่อนะอยู่ที่พระธาตุเชิงชุม แล้วก่อนหน้านั้นน่ะประมาณปลายปี48นั่นน่ะเขา มีผู้ใหญ่ที่ผมรู้จักท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเคยอยู่ภูค้อเคยอยู่ผาขาวเล่าให้ผมฟังก็เลยขับรถพาผมมาดู
ครับ
ผมก็แค่มาดูเฉยๆจอดอยู่ตรงนั่นแหละพระธาตุปู่พระดำนั่นแหละแล้วก็ขับรถไป นู่นกันต่อไปที่ปราสาทหินวัดภูจำปาสักไปเที่ยว วัดภูจำปาสักตอนนั้นน่ะ
อืม
ไปนอนอยู่ หน้าวัดภูจำปาสักตอนนั้น เอารถตู้ไป ผมก็เป็นคนขับด้วยรถตู้ ขับมาครั้งแรกนะ มาครั้งแรกประมาณปลายปี48ผมมาครั้งแรกมาที่นี่นะมาภูค้อเนี่ยนะแต่ผมก็เคยได้ยินชื่อเสียงของภูค้อ
อืม
เกี่ยวกับปู่ผ้าดำเนี่ย มูลเหตุนะ
ครับ
แล้วพอหลวงพ่อมหานนทเสนนี่ชวนผมมาอยู่พระธาตุเชิงชุมผมก็เลยตัดสินใจมาเลยพอต้นปี49ปีใหม่ผมก็เลยขับรถ พาครอบครัวมาเที่ยว ก็เลยมาไหว้พระก็เลยมากราบเรียนหลวงพ่อมหานนทเสนว่าเดี๋ยวผมจะมานะหลวงพ่อนะ สงกรานต์ เดี๋ยวผมจะมาหาหลวงพ่อนะจะมาอยู่กับหลวงพ่อ พอหลังสงกรานต์เสร็จผมก็มาเลย ผมก็อยู่กับท่านอยู่ที่พระธาตุเชิงชุมนั่นแหละจนหลวงพ่อมีนัดกับใครไม่รู้ ท่านจะออกมาอยู่ที่เนี่ย วันที่6 พฤษภาท่านมาก่อนผมยังอยู่พระธาตุเชิงชุมอยู่เลย
ครับ
เพราะผมก็มีรถของผมไงรถกระบะรถผมก็เลยชวนพระ พระที่อยู่ในเมืองสกลนั่นแหละขึ้นไปปีนไปขึ้นภูลังกาครั้งแรกที่ผมขึ้นภูลังกาขึ้นตรงถ้ำพวงนี่แหละ
อืม
เดินขึ้นไปประมาณบ่าย 3นี่มั้ง มีพระสองรูปแล้วก็มีผม ผมเป็นพระขาว ไปเหรอพี่แอดขึ้นเหรอมันสูงนะเราจะลงไม่ทันนะมันจะมืดนะ ไม่กลัวอยากขึ้นไปเห็นครั้งแรกก็อยากขึ้นเลยไปครูบา หม่อมเรียกท่านหม่อมตอนนั้นท่านเพิ่งบวชพระบวชใหม่เขาจะเรียกหม่อมไงคนอีสานเขาจะเรียกหม่อม
ครับครับ ครับครับรู้ครับ
ไปหม่อมขึ้นยังไงเราก็ขึ้นเรามาแล้ว มองดูมันเหมือนใกล้ไง พากันขึ้นไปโอ้โห แล้วมหัศจรรย์พอขึ้นไปจะถึงพระธาตุอันนะ พระธาตุอะไรพระธาตุอะไรกองข้าวเหรอพระธาตุข้างบนน่ะ
ไม่รู้กัน
พระธาตุอะไรที่เขาเรียกอยู่บนภูลังกาน่ะ
ผม ผมก็ไม่รู้จัก
ครูบาไอ้หม่อมแก้วเนี่ยมองเห็นเนี่ยพระขาวเดินอย่างนี้แหละเดินบนอากาศ พี่แอดพี่แอด พี่แอดมาดูนี่ พี่แอดเห็นไหมนี่พระขาวเดินกลางอากาศเลยนี่ออกทะลุออกไปอย่างนี้เลยนี่มันเป็นหน้าผานะพี่แอดท่านจะเดินไปได้ยังไง ผมกับครูบาบุญยฤทธิ์เนี่ยกำลังเดินขึ้นไปอ่ะ
ครับ
หม่อมแก้วนี่เรียก หม่อมสองหม่อมแล้วท่านบวชพร้อมกัน
ครับ
หม่อมแก้วกับหม่อมบุญยฤทธิ์ตอนนั้น หม่อมบุญยฤทธิ์ยังอยู่แต่หม่อมแก้วนี่สึกไปแล้วตอนนี้
อ๋อ
หม่อมครูบาบุญยฤทธิ์พระบุญยฤทธิ์เนี่ยยังอยู่ทุกวันนี้ยังอยู่วัดศรีสุมังเนี่ยสกลใกล้ๆกับวัดพระธาตุเชิงชุม เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นสิ่งประหลาดนะอยู่บนภูลังกา
แล้วพ่อปู่ผ้าดำนั้นอยู่ที่นี่มาก่อนนี่ไง
ท่านอยู
หรือผ้าขาว
่ไม่ได้อยู่ตรงวัดนั่นนะ ท่านอยู่ข้ามนู่นอยู่นอกบ้านนู่นอยู่เขาเรียกนาบ้านล้าง
อ๋อ
ภาษาอีสานเขาฮ้องว่าหน้าบ้านห้าง ลำห้วยทรายไปเลยบ้านนั้นตรงโค้งๆน่ะมันมีซอยลงไปปุ๊บข้ามลำห้วย
อืม
ลำน้ำ
อืม
ห้วยทรายไป
อ๋อท่านไม่ได้มีประวัติข้องเกี่ยวกับที่นี่ใช่ไหม
ที่ไหน
ที่เนี่ย
ถ้ำฤาษีเหรอ
ถ้ำฤาษีเนี่ย
ท่านก็ภาวนาอยู่เนี่ยภูค้อเนี่ย
อ๋อท่านต้องครับเออนั่นน่ะสิผมนึกว่าภาวนาอยู่นี่ก่อนเนอะ
ก็คือผาขาว บ้านมะนาวใช่ท่านก็อยู่นี่
เออผ้าขาวผ้าขาวเนาะ
ท่านอยู่ผาขาวเนี่ยญาติโยมเนี่ยต้องหาบเสบียงนะจากนู่นน่ะบ้านคำพีขี้อ้นนู่นน่ะตรงฝั่งนู่นน่ะเลยโคกศรีสุพรรณไปนู่นน่ะ
เออ อืม ครับ
หาบข้ามภูเขาเนี่ย มาส่งเสบียงปู่พระดำ อาทิตย์ละครั้ง เพราะผมเคยคุยกับคนเก่าคนแก่ที่บ้านมะนาวเนี่ย
อืม ครับ
ปู่ของครูบาอามเนี่ย ท่านเล่าให้ฟังว่าอาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งมาส่งเสบียงปู่พระดำเนี่ย
อืม
หาบมาจากนู่นนะบ้านคำพีขี้อ้นนู่นน่ะบ้านกลางนู่นน่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือนั่นแหละที่ว่าท่าน ทำนายช้างของ
อืม
รัชกาลที่5นะพ่อหลวงร.5นั่นแหละ ท่านได้นิมิต
รห้านะนะ
ท่านก็เลยให้เสนาอำมาตย์ข้าราชบริพารของท่านตามดูที่ว่ามี พระแบบนี้ไหม
อืม
ท่านได้นิมิต
อ๋อ
พอเขามาตามเจอแล้วเขาก็เชิญท่าน ให้เข้าวังไงพุทธชินราชองค์เนี้ยหน้าตัก99 นิ้ว
อ๋อ
ผมเนี่ยเป็นคนอธิษฐานสร้าง
ครับ
เป็นคนอธิษฐานสร้างผมอยากสร้างพระเพื
อืม่
อดูบารมีตัวเองว่าจะสร้างได้ไหม
ครับ
ผมก็เลยมาเรียนหลวงพ่อปรีชาครูบาอาจารย์ผมนี่แหละเนี่ยที่สำนักสงฆ์ถ้ำฤาษีเนี่ยเพราะผมอยู่กับบวชอยู่กับท่านเนี่ย
ครับ
ผมสึกไปปลายปี52ไง พอปีต้นปี53ผมทำงานเนาะ
อืม ครับ
ทำงานอยู่หลังบ้านผมนั่นแหละ ดูแลช่วยเขาทำงานดูแลเกี่ยวกับไม้นำเข้ามาจากลาวไง
อ๋อ
พวกไม้ตะเคียนทองไม้อะไรต่างๆเยอะแยะตอนนั้น พอปีใหม่ ต้นปี54ผมก็เลยว่าเอ๊ะอยากสร้างบารมี อยากจะสร้างบารมี ตัวเอง ว่าจะสร้างพระจะสร้างได้ไหมอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยนำเรื่องนี้มาปรึกษากับหลวงพ่อ หลวงพ่อว่า ถ้าเจ้าสร้างได้ถ้าเจ้ามีหาเจ้าภาพได้เจ้าก็มาสร้างเลย ผมก็เลยหลวงพ่อก็เลยเรียกครูบาที่อยู่เนี่ยประมาณเกือบ10 รูปเลยแหละ
ครับ
8-9 รูปทั้งหมดอ่ะพระหนุ่มๆนะ
อ๋อ
พระหนุ่มๆ30 กว่าๆเนี่ย ช่วงนั้นอ่ะ
ครับ
มีพระอยู่ ประมาณ 8-9 รูป ไม่รวมหลวงพ่อนะ
ครับ
ผมก็ถามว่าครูบา ผมจะมาสร้างพระที่เนี่ยหน้าน้ำตกนี่แหละ ครูบาจะสร้างกับผมไหม ท่านก็บอกว่าสร้าง ถ้าพระขาวแอด ทิศแอดหาเจ้าภาพมาได้สร้างได้พวกเราก็จะร่วมสร้างมาทางบ้าน ผมกลับไป ผมก็เลยไป โทรหาน้องคนหนึ่งที่รู้จักกับผมเขาดูแลอุปถัมภ์ผมสมัยที่ผมเป็นครูบานั่นแหละ น้องเขาก็เลยบอกว่า ถ้าราคาตอนนั้นผมติดต่อแล้วไงติดต่อโรงหล่อแล้ว 2-3 โรงมีโรงเนี้ยมันโรงเอาถูกที่สุดคือล้านหนึ่ง
อืม
เทหล่อทองเหลืองหน้าตัก99 นิ้วนี่นะ
ครับ
โรงหล่อพิสิทธิ์ ชื่อโรงหล่อพิสิทธิ์อยู่พุทธมณฑล สาย 4นะ ธนบุรีปากท่อทางโน้นแหละ
ครับ
โรงหล่อเขาอ่ะ เขาเลยบอกว่าล้านหนึ่งที่ ผมก็เลยคุย น้องเขาก็เลยว่าพอดี มันพอดีอย่างนี้พี่แอด พ่อหนูอ่ะพ่อเอเนี่ยทำงานให้กับบริษัทโดยมีนายเนี่ยเป็นเยอรมันชาวเยอรมันตอนนั้นนะพ่อน้องเขาไปช่วยงานอยู่ที่ออสเตรเลียไปคุมโรงไฟฟ้าเนี่ยแหละอยู่ออสเตรเลีย อยู่ๆเจ้านายก็จะส่งไปดูงานที่ดูไบ พอไปดูไบเนี่ย ปรากฏว่าเข้าดูไบไม่ได้เพราะว่าที่ตับอ่ะ มีจุด มีจุดอยู่ 2-3 จุด
ครับ
เขาก็เลยไม่ให้เข้าดูไบทั้งที่ออกจากออสเตรเลียไปแล้วนะ ออกจากออสเตรเลียไปแล้ว
ครับ
ก็เลยได้มากลับมาพักงานอยู่ที่บ้านเฉยๆ ทั้งที่ตัวเองทำงานอยู่ดีๆนายจะส่งไปช่วยงานที่ดูไบแต่ว่าเข้าดูไบไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
ครับ
ก็เลยได้มาพักงานอยู่ที่บ้าน น้องเอน้องคนเนี้ยก็เลยบอกว่าถ้างั้น ถ้าพ่อหนูได้กลับไปทำงานให้นายต่อเนี่ยก็คือไปดูโรงงานนี่แหละไม่รู้ว่าประเทศไหนแหละแล้วแต่ว่าซีเมนจะส่งไปอย่างนี้ไง
อืม
เพราะว่าเขาขึ้นตรงกับบริษัทซีเมนที่เยอรมันนะที่เยอรมนี
ครับ
เขาเลยว่าพ่อเงินเดือนพ่อหนู3 เดือนก็ได้แล้วที่ล้านหนึ่งอ่ะ พ่อหนูเป็นเจ้าภาพให้ได้เลยเขาว่าอย่างนี้
อืม
เขาก็ถามพ่อเขา โอ้ ถ้าอย่างนั้นก็บอกพ่อจุดธูปเลยตอนนี้เลย16 ดอกที่จะอธิษฐาน แล้วก็ ให้มาเลย ให้มาขึ้นธูปที่ถ้ำ สำนักสงฆ์ถ้ำฤาษี เขาก็ขับรถมานะ
ครับ
มีพ่อมีแม่แล้วก็มีน้องเขาเนี่ยน้องเอเนี่ยขับรถมาจากนู่นไหนสมุทรปราการ ขับรถมาที่นี่นะ
ครับ
ผมก็ไปรับเขาอยู่อำเภอเขาวงนี่แหละเพราะว่าเขาจะเข้ามานี่ไม่ถูกไงผมก็เอารถส่วนตัวผมนี่ไปรับเขา ไปรับที่ผมก็ไปรออยู่ตรงแถวแว่นท็อปเจริญตรงตลาดเองเนี่ยเขาวงเนี่ยรอเขากับพ่อเขามา พอมาก็พาพ่อเขาขึ้นมาจุดธูป เขาน่าจะมาสัก2 วันหรือไงนี่แหละตอนนั้นอะ มา2 วันประมาณ2 วันหรือ3 วันผมก็จำไม่ได้ละเวลา เขาก็มาจุดธูป จุดธูปเสร็จกลับไปนะ เจ้านายอีเมลมาหา
อืม
อาทิตย์เดียวไม่ถึงอาทิตย์นะเจ้านายอีเมลมาหาเลยบอกมิสเตอร์สลับ I จะให้ you ไปคุมงานที่ประเทศอินเดีย หรือไม่งั้นก็ไปที่ ไนจีเรียว่างั้น สองประเทศ you ไปไหมว่างั้น เจ้าภาพเนี่ยเจ้าภาพที่เทมาเป็นเจ้าภาพหล่อพระองค์นี้ให้ล้านหนึ่งเนี่ยท่านก็เลยตอบว่าไปผมไปสิครับทำไมผมจะไปผมก็อยู่บ้านเฉยๆไงนายพักงานผม จะส่งผมไปคุมงานที่ดูไบแล้วเข้าดูไบไม่ได้
อืม
แล้วไปตรวจอีกรอบนึงไอ้ตับเนี่ยที่เป็นจุดๆอยู่ก็ไม่มีนะพี่ ไม่มี
ครับ
เหมือนว่ารออ่ะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดึงแกไว้ให้มาเป็นเจ้าภาพเพื่อสร้างพระองค์เนี้ย
อ่า
ท่านก็รับปากเลยนะ พอต้นปี54เนี่ยผมคิดปุ๊บ ผมก็นำเรื่องมาเรียนหลวงพ่อเสร็จ ผมก็ลางานนะพอทำงานได้ครึ่งปีกลางปี54ผมมากลางปี54จะเข้าพรรษาอย่างนี้แหละเดือนกรกฎา วันที่1กรกฎาคมเดือน7เนี่ยผมมาเลย
ครับ ครับ
เพราะมาต้องมาอะไรมาเตรียมไงเตรียมทรายไว้
อืม
เตรียมทราย ที่น้ำมันไหลไง เวลาฝนตกเนี่ยเราจะไปไล่ทรายมาจากที่มันตกอยู่ตามร่องน้ำตามลำน้ำอ่ะไล่มาให้มันมาตกตรงเนี้ยตรงหน้า
ครับ
ตรงถ้ำให้มันมากองอยู่ไงเพื่อเราจะเอาทรายตัวนั้นอ่ะมาผสมคอนกรีตไง
ก็ใช่
แต่หินเนี่ยก็ทุบเอาหินภูนี่แหละเอาค้อน8 ปอนด์ค้อน10 ปอนด์อ่ะมาทุบเอา
อืม
ย่อยเอา เป็นส่วนผสมคอนกรีต
อืม
มาเตรียมสถานที่ เพราะเจ้าภาพได้แล้วไงผมก็เลยตัดสินใจมาทำฐานเนี่ยอยู่ ครึ่งปีนะ ผมมากลางปี54กลางปี55ถึงได้หล่อพระนะเนี่ยเทหล่ออยู่2 วัน
อืม
วันแรกเทไม่เสร็จเพราะว่าฟืนมันหมดก่อนฟืนที่ต้มทองอ่ะมันหมด
อืม
ขนาดตัดไว้เยอะๆนะไม่พอ ได้ไปตัดใหม่อีกพอเทอย่างเงี้ยเทไปเขาบอกว่าช่างมันบอกว่า อาจารย์
อ๋อมาหล่อที่นี่ใช่ไหม
แอดเทหล่อที่นี่เลยพี่มาปั้นที่นี่
อืมมาทำพิมพ์ปั้นที่นี่
ขน ทองขนขี้ผึ้ง ขนทุกอย่างวัสดุทุกอย่างเหล็กหินปูนทรายบล็อกเบิร์กเนี่ยขึ้นมา เทหลอมที่นี่เนี่ยหน้าน้ำตกเนี่ยหน้าฐานท่านเนี่ยตรงเนี้ย
อืม อืม ผมคิดว่า กำลังจะถามอยู่ว่าเอาพระมาได้ยังไงเลยที่แรก
โอ้ถ้าลงขนาดนั้นมันเอาขึ้นมาไม่ได้พี่ก็ดูทางดิทางมันโหดไหมล่ะพี่ว่า
เออ เออ นั่นเลย อ๋อมาหล่อที่นี่
ทางมันชันมันโหด
อืมใช่ใช่ใช่ เออเขาก็มา
ที่ขนวัสดุขึ้นมาได้เยอะนะเพราะว่าไอ้พ่อเจ้าอามเนี่ยเขามีลูกศิษย์
ครับ
แล้วลูกศิษย์ของลูกศิษย์เขาเนี่ยเป็นอาจารย์สอนอยู่มหาลัยราชภัฏเนี่ย
อืม
ราชภัฏสกลนครเนี่ยเขาก็เลยนำเด็กของเขาเนี่ยมา
อืม
ทีละรถ2 รถ6 ล้ออ่ะ
อืม
ประมาณ50-60 คนอ่ะเด็กก็พวกนี้แหละมาช่วยขนปูนบ้างขนเหล็กบ้าง
ครับ
ขนอิฐบล็อก
เออ
ขนขี้ผึ้งที่ขึ้นมาปั้นทำพิมพ์เนี่ย
นั่นน่ะดิ
ขนบล็อกขนปูนทุกอย่างที่นำมาหล่อเป็นพระได้เนี่ยเด็กพวกนั้นก็เลยได้อานิสงส์
อืม แม่ผมถึงว่าเลย
แต่ว่าหนักที่สุดก็คือครูบาที่อยู่นี่กับผมเนี่ยช่วยกันแบกปูนหลายตันแบกขึ้นมาเนี่ย50 กิโลอ่ะ
อืม
เอาไอ้รถ ตอนแรกเอารถไอ้นั่นรถไถเดินตามขึ้นมามันไม่ไหวก็เลยได้จ้างรถฟอร์ด เอาเทิร์นขึ้นมาเอามาจอดตรงนั้นแหละ
ครับ
ตรงที่มอไซค์พี่จอดอ่ะตรงที่เทถนนคอนกรีตสุดเมื่อก่อนมันไม่มีถนนคอนกรีตนะมันเป็นทางเดินล้วนๆนะ
อืม โอ้ โอ
ก็แต่ง้ทางให้รถมันวิ่งขึ้นมาได้ช่วยกันขนแล้วเอาปูนมาพักไว้ตรงนั้นแล้วก็พวกผมนี่ก็ประมาณ10 คนเนี่ย
ครับ
ช่วยกันแบกต่อขึ้นมาอีกที
อืม
แบก50 กิโลปูนปอร์ตแลนด์อ่ะ
อืม
ผมใช้ปูนปอร์ตแลนด์ล้วนๆเลยนะปูน วันเทหล่อจริงๆมันเทวันเดียวนั่นแหละเสร็จแต่ว่าวันที่เทวันนั้นนะฟืนที่เผาหลอมทองมันไม่พอมันจะหมดเขาบอกว่าถ้าฟืนเหลือแค่นี้มันไม่พอนะอาจารย์
อืม
มันจะหลอมไม่จะเทพระไม่เสร็จอาจารย์ต้องไปตัดเพิ่มก็คือว่าพอดีเครื่องสตินพวกผมซื้อมาไง พอรู้ว่าจะหล่อพระเทพระเนี่ยมันต้องใช้ฟืนเยอะไง
อืม
เจ้าภาพก็เลยซื้อไอ้เลื่อยสตินนี่ให้ ก็เลยพากันไปตัดเพิ่มเอามาหลอมทองเทวันที่29กับ30มิถุนายนน่ะเท2วันถึงจบ
พศ
แต่ว่าวันที่30ผมไม่ได้อยู่
พศอะไรครับ
พ.ศ. 55ผมมาเตรียมงานกลางปี
อ๋อ อืม
54วันที่1เดือนกรกฎาคม54เนี่ยผมเข้ามาเตรียมอยู่ปีหนึ่งแล้วผมก็มาสมาทานศีล8ด้วยตอนนั้น ผมก็มาบวชอีกรอบหนึ่งตอนนั้นปี54ออกไปปีกลางปี55วันที่30มิถุนาผมออกไปอ่ะ
ครับ
วันที่30มิถุนานี่ผมไม่ได้เทด้วยผมเทแต่วันที่29กับเจ้าภาพเพราะเจ้าภาพเขาจะไปดูที่แปลงหนึ่งที่เขาจะซื้ออยู่ศรีเชียงใหม่
อ๋อพระนี่
ไม่ได้ไปได้ไปไนจีเรียเขาก็ได้ไปทำงานตอนแรกว่าจะส่งไปอินเดียอยู่ๆว่าอินเดียไม่ได้ไปเขาให้ไปไนจีเรีย
ถ้าไปอินเดียอ่าอ่าอ๋อ อ๋อ ไม่ได้ไปดูไบด้วย
ไม่ดูไบเข้าไม่ได้
อืม
ดูไบเข้าไม่ได้
เดี๋ยว
ตอนแรกว่าเขาจะส่งไปอินเดียไม่ได้ไปไนจีเรียแล้ววันที่จะเทหล่อพระเนี่ย มีฝนตกมีถนนขาดเขามาส่งแกจะขึ้นเครื่องอ่ะ
อืม
เหมือนจะมีอะไรขวางแต่ก็ขวางแกไม่ได้พอดีคนขับรถมันฉลาดมันเก่งมันพาหลบไปได้แกว่าแกก็เลยขึ้นเครื่องมาเทพระได้ดูดิ แกก็ลามานะ
อืม
ลางานมาจากไอ้นู่นน่ะไนจีเรียนู่นน่ะเพื่อมาเทหล่อพระเจ้าภาพ
ครับ
พ่อสลับ
อืม
พ่อเปียชื่อเล่นชื่อพ่อเปีย เรื่องพระพิฆเนศนี่เป็นเจ้าของนี่เป็นมุสลิมบังหมุดชื่อบังหมุด
ครับ อืม
ผมก็จำไม่ได้ว่าเขารู้จักกับพระที่ถ้ำเนี่ยรู้จักกับใครนี่แหละ แนะนำมาเลยมันอยู่ๆมันก็มาเที่ยวที่เนี่ยหลายครั้งอยู่ 2-3 ครั้ง ครั้งสุดท้ายมันก็เลยว่าผมจะถวายพระพิฆเนศนะหลวงพ่อรับไหมเอาไหม ก็เลยว่าเอาสิทำไมจะไม่เอาเพราะว่าพวกเราก็ชอบอยู่แล้วพระพิฆเนศนะ
ครับ
พวกผมจะชอบเรื่องเทพนะ
ครับ
เพราะว่าอยู่ที่กุฏิหลวงพ่อเนี่ยจะมีองค์พ่อนารายณ์ เต็มเลย
อืม
ผมออกแบบมีหอฉัน
นะ
มีหอฉัน
ครับ
มีหอฉันมีกุฏิหลวงพ่อ ศาลานี่เขาทำไว้แล้วดั้งเดิมแต่เขามาต่อตรงนี้เพิ่ม ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เลยกกอกไปนี่แหละ
อืม
ตั้งแต่กกอกกกตูมไปหาบ้านมะนาวนี่แหละที่เขาเห็นกันน่ะ
ครับ
หลายครั้ง
อืม
เขาให้มาส่งไง
หลายครั้ง
เขาไปซื้อของในเมืองแล้วเขาให้มาส่ง พอส่งเสร็จ เดินลงเข้าไปในป่าก็หายไปเลยคนขับมันก็งงเอ๊ะ ตรงนี้ก็ไม่มีบ้านคนนี่หว่าแล้ว มา ซื้อข้าวซื้อของแล้วเดินหายเข้าไปในป่ากันอย่างเงี้ย เขาเห็นกันหลายครั้งไงพี่เป็นเรื่องที่ แล้วล่าสุดเนี่ยตอนผมมาอยู่นี่แหละ มันไม่นานนะ
ประมาณ20 กว่าปี
ไม่ถือ
ไม่ถึง
ประมาณสัก10 ปีนี่ได้แต่ว่าตอนหลังๆมานี่ผมก็ไม่ได้อยู่ในโซนนี้ผมก็เลยไม่ได้ถามข่าวเขา
อืม
แต่ก่อนช่วงนั้นอะ เห็น มันเป็นเรื่องที่เล่ากันมาเยอะแถวโซนนี้ ในเขตเนี้ย
มันยังไงเขาซื้อเขาขึ้นรถไปซื้อของด้วยกับชาวบ้าน
ไม่แหละเขาจ้างรถมาเลย
จ้างจากไหน
เขาจ้างรถมาจากนู่นน่ะ
หมู่บ้านเขา
จ้างรถมาจากในมุกดาหารน่ะ
อ๋อเขาไปมุกดาหารไปซื้อของที่มุกดาหาร
ซื้อข้าวของเสร็จมาแล้วเขาเหมารถมาให้มาส่ง
อืม
พอส่งรถส่งเสร็จเขาก็เดินลงเข้าไปในป่าน่ะเดินลงไปแบบพากันลงเดินลงไปเงียบๆเสร็จแล้วก็หายไปเลย คนขับมันก็สงสัยไง
อืม ครับ
เอ้าตรงนี้ไม่มีบ้านคนแล้วชาวบ้านมันเดินไปไหนกันอะไรหาย
อืม
คือเล่าลักษณะอย่างเงี้ยมีหลายครั้งไงที่เขาเจอกันนะไม่ใช่ครั้งเดียว
อืมไม่ใช่ครั้งเดียวเลย
น้ำตกถ้ำฤาษี สุดยอดเลย
อือหือ
เนี่ยปู่ฤาษี
อ๋อ
นี่แหละที่เรียกว่าถ้ำฤาษีถ้ำฤาษี สวยมากเลยอ่ะ สมบูรณ์มากเลยอ่ะ เมื่อก่อนมันไม่มีไม้อย่างนี้เพราะว่าพวกผมทำความสะอาดไปไง
ครับ
ก็จะเห็นเป็นโขดหินโขดอะไรสวย ตอนนี้มันไม่มีคนทำความสะอาดไง ตรงหน้าน้ำตกเนี่ย
อืม
แต่ก่อนมันไม่ได้รกแบบนี้นะพี่
ครับ
พวกผมนั่น
อืม
ผมเป็นคนอธิษฐานสร้างเองครับองค์
อืม
เลือกไม้ดีๆแก่นๆมาสร้างไม่งั้นมันผุหมดแล้วพี่ หลายปีแล้วแต่ไม่ได้หรอ นี่คือการที่เราเกิดมาเป็นเรื่องที่